Hey, it's me.
ว่าเราดูประมาณ สองสาม ที่ ก็คือ จริงๆ ทุกทุกทุกที่อ่ะให้คำปรึกษาดีหมดนะครับแต่ว่า บางทีแบบมีบวกอันนู้นเพิ่มอันนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเดินกลับมาดูว่าไอ้ที่สี่ห้าเอ้ยสองสามแบรนด์หรือว่าที่ที่เราเลือกมาเนี่ยอะไรมันดีที่สุดก็มาตอบโจทย์ก็คือที่ Blue Laundry เจ้าหน้าที่เองนะครับคือเขาให้คำปรึกษาได้ค่อนข้างดีคือเราให้โจทย์ไปว่าใน ใน area เราเนี่ยเป็นประมาณนี้ เครื่องแบบไหนที่ว่าจะเหมาะกับกับกับแบรนด์เราบ้างเขาก็จะวิเคราะห์ให้ว่าเอ้ยใน area ของเราเนี่ยเหมาะสำหรับเครื่องแบบไหนแบรนด์ให้คำปรึกษาแล้วก็ตอบโจทย์เราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ build in นะครับก็ที่ก็ค่อนข้างเร็วนะครับเพียงแค่สิบห้าวันนะครับเราก็สามารถเปิดร้านได้ตั้งแต่ระยะวันที่เราเริ่มคุยกันครั้งแรกนะครับ เรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถโทรคุยกับเขาได้ตลอดเวลานะครับดึกแค่ไหนนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็รับสายนะครับอันเนี้ยมันซึ่งเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างโอเคนะครับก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 ับตัวแบรนด์เองแล้วก็กับตัวเจ้าหน้าที่เองนะครับก็คนที่ตัดสินใจอยู่นะครับที่ว่าจะเปิดร้านหรือว่าเอ่อ อยากจะหาแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งมาดูแลเรานะครับ service เราอะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำนะครับ ตัวของแบรนด์ Blue Laundry นะครับเพราะว่าระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาที่ทำงานกับตัวของแบรนด์มาเองนะครับก็ค่อนข้างเชื่อมั่นว่า Blue Laundry เองนะครับก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือแล้วก็เราทำงานมาสักพักก็ค่อนข้างจะไว้ใจนะครับและที่สำคัญก็คือตัวเจ้าหน้าที่เองค่อนข้างน่ารักก็ใครที่ยังไม่เปิดใจนะครับก็ ลองเข้ามาดูครับลองเข้ามาศึกษาดูนะครับคุยกับเจ้าหน้าที่เขานะครับผมผมก็เชื่อมั่นครับว่า Blue Laundry เนี่ยครับก็ the best แล้วครับผม
สำหรับใครที่ต้องการเข้าไปใช้บริการ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสำหรับเดือนกันยายน ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัส ลดค่าซักทันที สิบ บาท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโพ จังหวัดราชบุรี อยู่ใกล้กับวัดหนองโพ ห่างไปเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ใครสนใจอยากใช้บริการก็อย่าลืมแวะไปกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ